จำเอาไว้เสมอนะคะว่ามันมีสามอย่างที่เวลาที่มันเสียไปแล้วเราไม่สามารถแก้ไขหรือเราไม่สามารถเอาอะไรกลับคืนมาได้ สิ่งแรกเลยค่ะที่วันนี้เราไม่สามารถที่จะเอาอะไรกลับคืนมาได้นั่นก็คือคำพูดของเราค่ะ ถ้าวันนี้ค่ะก่อนที่เราจะพูดเราตั้งสตินะคะ พิจารณาทุกคำที่เราพูดก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไป อย่าลืมว่าอะไรที่มันออกจากปากแล้ว เราไม่สามารถที่จะเอามันกลับคืนมาได้ ถ้ามันเป็นเรื่องดีก็ถือว่าดีไปค่ะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดี นั่นหมายความว่าคำพูดนั้นมันจะบันทึกอยู่ที่ตัวเราตลอดชีวิตเลยนะคะ เราเคยเป็นไหมคะที่มันมีใครสักคนหนึ่งพูดให้เราไม่พอใจ และเราก็เก็บจำคำความรู้สึกนั้นมาตลอดยาวนานเลย แม้ว่าจะผ่านไป สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปี สี่สิบ ปีขณะที่คนที่เขาพูดอ่ะเขาได้ลืมเรื่องราวนั้นไปแล้ว แต่เราอ่ะยังจำมันฝังใจเลย นั่นแหละค่ะ เราเองก็เหมือนกันค่ะ บางครั้งเราอาจจะไม่ได้จำคำพูดของเรา แต่อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเขาจดจำคำพูดของเราได้ขึ้นใจ อย่างที่บอกค่ะ ถ้ามันเป็นเรื่องดี เขาจดจำเรื่องราวดีๆของเรา มันก็จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต แต่ถ้าคำพูดนั้นมันเป็นเรื่องไม่ดี แล้วเราพูดออกไปความรู้สึกนั้นมันก็ไม่ดี และจะอยู่กับเขาตลอดไปเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งที่สองค่ะ ที่ถ้าหากว่าเรานะคะ ปล่อยให้มันเสียไปแล้ว เราไม่สามารถที่จะเอาอะไรกลับคืนมาได้ นั่นก็คือเวลาค่ะนะคะ บางครั้งหลายคนอาจจะมองว่ามันยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยบอก เดี๋ยวค่อยพูดนะคะ เชื่อไหมคะว่าเพิ่งเรียนรู้สิ่งเรื่องของการเวลาเนี่ย เพิ่งเรียนรู้เรื่องการเวลาเนี่ยจากเพื่อนคนหนึ่งที่เพิ่งรักที่สุดในชีวิตเลยนะคะ เขาเสียชีวิตเมื่อเอ่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ เขาจะเป็นคนที่ทำให้เพิ่งรู้จักคำว่าบอกรัก เขาทำให้เพิ่งรู้จักคำว่าขอบคุณและขอโทษนะคะ เมื่อก่อนเพิ่งเป็นคนที่อายมากเลยค่ะ ที่จะพูดสามคำนี้ ขอโทษนะ ขอบคุณนะ รักนะ เพิ่งไม่เคยกล้าพูดคำนี้เลย เพิ่งรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าอาย มันเป็นอะไรที่เขินมากๆเลย ก็รักนะ ก็อยากจะขอโทษนะ ก็อยากจะขอบคุณนะ แต่ฉันไม่กล้าพูด ฉันเขิน ฉันอายนะคะ เพื่อนคนนี้ทำให้เพิ่งรู้ว่า เฮ้ยสามคำพูดนี้มันเป็นเรื่องที่ควรจะพูดมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าเรารักใคร เราก็บอกไปเลยว่าเรารัก เรารู้สึกดีกับใคร เราก็บอกไปเลยว่าเรารู้สึกดี หรือเราทำอะไรผิด เราก็บอกไปเลยว่าขอโทษ มันไม่ใช่เรื่องเสียหาย หรือ เราใครทำอะไรให้เรารู้สึกดีเราก็ขอบคุณไปเลย มันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนคนนี้เขาได้จากไปอย่างกระทันหันค่ะ มันทำให้เพิ่งรู้สึกว่าเพิ่งยังไม่ได้บอกรักเขาเลย และเพิ่งอ่ะเคยทำผิดกับเขา เพิ่งก็ยังไม่ได้ขอโทษเขาเลย และเพิ่งก็ยังไม่เคยขอบคุณเขาเลยที่เขาได้เป็นเพื่อนที่ดีกับเพิ่งมาตลอดในช่วงเวลาที่เรียนมหาลัย เห็นไหมคะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับคืนมาได้ ถ้าหากว่าย้อนกลับคืนมาได้ เพิ่งก็คงอยากจะบอกกับเขาว่าขอบคุณนะที่เธอเป็นเพื่อนที่ดีต่อฉัน ขอโทษนะที่ฉันเคยทำผิดกับเธอในเรื่องอะไรก็ตาม แล้วก็รักนะที่เธอเป็นเพื่อนฉันเป็นเพื่อนที่ดีกับฉันตลอดมาก็คงจะบอกสามคำนี้แต่อย่างที่บอกค่ะว่าบางคนชอบมองว่ามันยังไม่ถึงเวลามันยังไม่ถึงเวลาที่จะกลับบ้านมันยังไม่ถึงเวลาที่จะไปหาพ่อหาแม่มันยังไม่ถึงเวลาที่ฉันจะทำเพื่อใครสักคนหนึ่งมันยังไม่ถึงเวลาที่ฉันจะเปลี่ยนตัวเองมันยังไม่ถึงเวลาที่ฉันจะตั้งเป้าหมายชีวิตมันยังไม่ถึงเวลาที่ฉันจะเอาจริงกับชีวิตหรืออะไรก็ตามค่ะ เพิ่งอยากจะบอกว่า หลายคนมากๆกำลังล้อเล่นกับเวลา มันเป็นสิ่งที่แพงมากๆเลยคือไม่สามารถที่จะย้อนเวลาอะไรกลับคืนมาได้เลยแม้กระทั่งเวลาที่ผ่านไปห้านาทีที่แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาได้ว่าเราอยากจะทำแบบนี้เราอยากจะพูดแบบนี้เราอยากจะทำอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นอยากให้ทุกคนตระหนักคิดนะเรื่องของการเวลาถ้าคุณยังไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำรีบทำเถอะค่ะอย่าคิดว่าเวลามันอีกยาวนาน ชอบคำหนึ่งนะคะที่มีคนบอกว่าให้ทำวันนี้เหมือนวันสุดท้ายของชีวิตมันเป็นสิ่งที่ทำให้พึ่งรู้สึกว่าพึ่งต้องรีบตื่นแต่เช้าขึ้นมาทำเป้าหมายของพึ่งให้สำเร็จพึ่งต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก่อนที่พึ่งจะไม่มีโอกาสได้ทำดังนั้นพึ่งจะไม่เสียดายอะไรที่ผ่านมาเลยเพราะว่าวันนี้วินาทีนี้เราได้ทำหน้าที่ของเราได้เราได้เต็มที่กับหน้าที่ของเราได้ดีที่สุดแล้วเราก็จะไม่เสียดายไม่เสียใจอะไรที่มันผ่านไปเลยนะคะฝากไว้ให้คิดด้วยนะคะและสิ่งที่สามค่ะที่เราจะไม่สามารถย้อนมันกลับคืนมาได้นั่นก็คือโอกาสนะคะหลายคนเวลาที่มีโอกาสดีๆยื่นเข้ามานะคะเรามักจะบอกว่า เอาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ใช่ยังไม่ถึงเวลาเหมือนเดิมค่ะย้อนกลับไปคำเดิมค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้แต่สำหรับพึ่งเวลาที่มีโอกาสดีๆอะไรเข้ามาพึ่งก็จะบอกว่าลองทำก่อนตัดสินใจทำก่อนอาจจะทำได้ก็ได้ไม่ลองก็ไม่รู้ลองทำสามสิ่งนี้ดูนะคะเพิ่งจะเอาตัวเองไปลองดีกว่านะคะอย่างน้อยดีกว่าทิ้งโอกาสให้มันหายไปอย่างเช่นมีคนมาให้เราโคชชิ่งให้นะคะเมื่อก่อนเราจะไม่มั่นใจในตัวเองว่าเฮ้ยอย่างเราจะสามารถโคชชิ่งใครได้หรืออย่างเราจะเป็นครูได้หรออย่างเราจะสอนใครได้หรอนะคะกระทั่งวันหนึ่งได้ตัดสินใจว่าเฮ้ย ถ้า มีคนมาบอกให้เราทำแบบนี้แสดงว่าเขาเห็นอะไรในตัวเราเขาเห็นคุณค่าเขาเห็นความสำคัญในตัวเราหรือเขาเห็นศักยภาพในตัวเราเราลองเปิดศักยภาพตัวเองเราลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองดูซิมันเป็นโอกาสเราก็แค่ทำมัน เราไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบว่าเฮ้ยวันนี้เราทำดีที่สุด เราทำได้ยอดเยี่ยมที่สุดเราทำได้เหมือนกับคนนี้หรือเปล่าเราไม่เอาตัวเราไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนนั้นเราแค่บอกว่าเราทำดีที่สุดแล้วหรือยังถ้าวันนี้เวลานี้นะคะโอกาสที่เข้ามาหาเราแล้วเราทำมันดีที่สุดเราทำมันเต็มที่ที่สุดเราทำมันสุดๆแล้วนะคะผลออกมาจะเป็นอย่างไรอย่างน้อยเราจะไม่เสียดายเราจะไม่เสียใจที่เราปล่อยให้โอกาสมันลอยผ่านไป อย่างที่ใครบอกค่ะว่า โอกาสก็เหมือนไอติม ไม่กินก็ละลาย ไม่คว้าไว้ มันก็ผ่านไป มันก็กลายเป็นอากาศนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปคิดดูนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ถ้าวันนี้คุณกำลังตามหาตัวเอง ขอให้ทุกคนค้นหาตัวเองให้เจอ ขอให้ทุกคนเจอสิ่งที่ตนเองรัก ขอให้ทุกคนเจอความสุขที่แท้จริงในตัวเอง และขอให้ทุกคนเจอปาฏิหาริย์ในทุกๆด้านของชีวิตเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ